สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นมาเรียนรู้ เรื่องของเหรียญที่ทางเรารับซื้อนะครับ สำหรับใครที่มีเหรียญที่เรารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอความกรุณาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีนะครับในส่วนของเหรียญที่จะเล่าเรื่องราวดังต่อไปนี้ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Siam Channel ของเรานั้นรับซื้อจริงนะครับโดยที่ไม่มีการ ทำใบรับรองใดๆเพื่อนๆที่มาขายให้เรานะครับที่มาดูช่องเรานั้น ไม่จำเป็นต้องกังวลใจนะครับเกี่ยวกับการทำใบรับรองในการซื้อขายเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆทางบ้านนี่นะครับก็ได้ให้ข้อมูลมากับ Siam Channel ว่าโดนหลอกกันนั้นเยอะเสียเงินเสียทองในการทำใบรับรองในการซื้อขายในโลกออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง Siam Channel นั้นไม่มีการทำใบรับรองใดๆนะครับประเมินฟรีรับซื้อถ้ามีในสิ่งที่เราต้องการท่านได้รับเงินอย่างแน่นอนติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี นั่นเองครับ มาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญนะครับที่เราจะให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ สำหรับใครที่มีเหรียญสิบบาทนะครับพระเศียรใหญ่แบบนี้อยู่ในมือนะครับตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอออกไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนะฮะเป็นสะพานบุญเผื่อไปเจอญาติพี่น้องของเราหรือใครที่เรารู้จักนั่นเองเขาพบเจอเขาก็ได้ตังค์ถือว่าเป็นการสร้างบุญสะพานบุญอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกัน มาดูข้อมูลของเหรียญครับสำหรับเหรียญสิบบาทนะครับที่เราได้เห็นอยู่นี้แน่นอนครับหลายๆท่านนั้นก็คงบอกว่ามีจำนวนมากแต่ทุกท่านเคยรู้ไหมครับว่าจุดไหนที่ทำให้ตลาดนักสะสมเขาเล่นหากันวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ชมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับซึ่งจะมีข้อความฝั่งซ้ายนั้นเขียนข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชในด้านขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้า นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการเปลี่ยนถ่ายในรูปแบบของด้านหน้าของเหรียญนะครับนะฮะก็เป็นปัจจุบันมากที่สุดเมื่อก่อนนั้นจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับที่เราได้เจอกันเพราะฉะนั้นปีห้าหนึ่งนะครับมีทั้งพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่ มีสองพระเศียรนะครับหรือว่ามีสองบล็อกนั่นเองเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการผิดพลาดประการใดนะครับสำหรับเหรียญสิบบาททั่วไปนั้นในส่วนของปีพศ นะครับที่มีราคาแพงที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับสองพศนี้ที่แพงที่สุดนะครับในส่วนของพศ ต่อมาก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับว่ากันว่าอนาคตก็อาจจะมีอีกหลากหลายพศที่จะตามมาเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็รับข่าวสารนะครับโดยการกดติดตามเราไว้ครับผมให้ข้อมูลแบบนี้ครับเหรียญที่ผมพบเจอนะครับที่ขายได้ในในตลาดเนี่ยเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะที่ผมซื้อมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะนะครับอ่า ยังไม่รู้ว่าแบบไหนเขาเล่นกันนะครับ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับทุกคนดูดูเหรียญนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่ง ตั้งใจดูข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วคุณจะขายได้นะครับ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับผลิตออกมานั้นต้องบอกว่ามากมาย มากมายเลย แต่มีบางแบบขายได้บางแบบขายไม่ได้นะครับทุกคน บางแบบนั้นมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนั้นหลายร้อยเท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ นะฮะเรามีการประเมินราคานะครับให้ราคาสูง อาจจะสูงถึง ห้าพัน ถ้าเกิดเหรียญของคุณมีมีในสิ่งที่เรา จะแนะนำจำนวนมากเดี๋ยวมาดูครับในการประเมินไปด้วยนะครับเอาแบบชัดเจนไปเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดข้อแตกต่างของเหรียญนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตให้เป็นจุดจ่ายเงินอยู่ตรงไหน ฝั่งนี้ท่านจะเห็นได้ว่านะครับจะมี ทองเหลืองอยู่ด้านในแล้วก็ด้านข้างนั้นเป็นนิกเกิลนะครับแบบนี้นะครับคิวโปนิกเกิล เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับด้านในจะเป็นทองเหลืองด้านข้างนั้นจะเป็นคิวโปนิกเกิล แต่เหรียญนี้มีความพิเศษกว่าเหรียญนี้เหรียญนี้ขายได้เหรียญนี้ยังไม่ได้รับซื้อมาดูข้อมูลครับ ในส่วนของด้านหลังนี่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอลักษณะแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีและจดจำจดจำในสิ่งที่อาจารย์สอนให้ทุกคนดูนะครับแล้วคุณขายได้แน่นอนนะครับไม่ต้องทำใบรับรองซื้อแน่นอนสบายใจได้นะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ จะเป็นทองเหลืองนั้นขนาดใหญ่มาก นะฮะจนมาถึงนะฮะพศเนี่ยที่เป็นตัวนั้นตัวเลขนี่นะครับก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่านะครับเลขห้านี่ผ่ากลางมาเลยกับเลขสองซึ่งเหรียญทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอแบบนี้มีโอกาสลุ้นแล้วฮะมีโอกาสลุ้นละมีโอกาสแจ็คพอตแล้วนะครับหลายๆคนนี่นะครับผมต้องบอกว่าเอามาขายให้ผมหลายเหรียญเลย นะครับผมได้รับมานี่นับ สามสิบสี่สิบ เหรียญแล้ว นะครับที่ได้ซื้อเข้ามา ตรงนี้นี่นะครับจุดอีกจุดหนึ่งที่จะให้ทุกคนดูนะครับนอกจากด้านหลังแล้วเนี่ย ให้ทุกคนดูด้านหน้าด้วยของเหรียญของคุณนะครับเอาแบบชัดเจนกันไปเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆตั้งใจฟังนะครับด้านหน้าของเหรียญก็มีส่วนจำเป็นในการซื้อขายจากเรา เอาง่ายๆแบบนี้นะครับหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสแต่จุดที่เพื่อนๆต้องดูนั้นก็คือด้านหน้านี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้านหน้าแบบนี้อย่าเพิ่งใช้นะครับผมซื้อนะครับ ต้องบอกว่าผมซื้อนะครับ ได้หลายร้อยเท่านะฮะ <laughs> ขอไปครับหลายหลายเท่าของเหรียญนะฮะหลักร้อยเท่าสองร้อยเท่าถึงห้าร้อยเท่าอาจจะถึง หนึ่งพัน เท่าก็เป็นไปได้นะครับอยู่ที่ว่าเหรียญของคุณจะมีความสวยงามอย่างไรเท่านั้นเอง จะมีความแปลกมากเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งแปลกมากยิ่งแพงมากนะครับมาดูในส่วนของเหรียญนี้ครับสำหรับเหรียญนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่านะครับ ในส่วนของเนื้อทองเหลืองเนี่ยจะหายไป กึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ฮะหายไปกึ่งหนึ่งจะเป็นนิกเกิลนะครับเข้ามาแทนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับเหรียญนี้นั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับทุกคนลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ความต่างนั้นดูไม่ยากไม่ต้องส่องกล้องอะไรทั้งสิ้น หลายๆคนนี่ก็โหหยิบกล้องขึ้นมาส่องนะฮะจับผิดนิดๆหน่อยๆนะครับต้องบอกว่าการไปจับผิดเหรียญนั้นไม่ไม่ได้มีราคา แต่ถ้ามันแปลกตาแบบนี้มีราคาทันทีครับ สังเกตดูสิครับฝั่งนี้จะเป็นกลมๆใช่ไหมครับทองเหลืองส่วนฝั่งนี้จะไม่กลมเห็นไหมครับทองเหลืองนั้นจะน้อยกว่านะครับนี่ฮะด้านหลังก็จะมีความแปลกแบบนี้อยู่เห็นไหมครับต่างกันนะเหรียญมีราคากับไม่มีราคานี่ แบบนี้มีราคานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฝั่งซ้ายไม่ได้ซื้อฝั่งขวายินดีรับประเมินฟรีซื้อให้ด้วยนะครับทั้งซื้อทั้งประเมินให้ฟรีนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องทำใบรับรองใดๆใครพบเจอเหรียญมีลักษณะแบบนี้นะครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอมาได้เลยครับ นะครับขอแนะนำนะฮะสมาชิกมือใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับและก็ฝากแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ